ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า มีเจ้าหนี้เนี่ยตกเป็นผู้ต้องหา ในชั้นพนักงานสอบสวน หรือตกเป็นจำเลยในชั้นศาลเนี่ยจำนวนมาก สืบเนื่องมาจากอะไรครับสืบเนื่องมาจากว่า ตัวเจ้าหนี้เนี่ย แทนที่เขาจะไป ลูกหนี้ไม่จ่ายเงินใช่ไหมครับพอลูกหนี้ไม่จ่ายเงินแทนที่เขาจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลหรือไปส่งหนังสือ บอกกล่าวทวงถามให้ปฏิบัติตามสัญญาเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นครับด้วยเทคโนโลยีอีกนั่นแหละครับ ด้วยสื่อสังคมออนไลน์มันกว้างนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Instagram เจ้าหนี้ใช้วิธีทวงหนี้ด้วยวิธีการ โพสต์ข้อความ การทำในลักษณะของการโพสต์ทวงหนี้หรือโพสต์ประจานลูกหนี้นะครับความผิดทางอาญาเข้ามาเกี่ยวแน่นอนนะครับ ความผิดทางอาญาที่อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดนะครับอันที่หนึ่งก็คือหมิ่นประมาท นะครับหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา326นะครับวางหลักไว้ว่าบุคคลใดนะครับใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่3ให้บุคคลที่3เนี่ยดูถูกเกลียดชังผู้นั้น อย่างเงี้ยจะเข้าข่ายหมิ่นประมาท ยิ่งกว่านั้นนะครับถ้าข้อความที่ใส่ความเนี่ย ซึ่งบุคคลที่3เนี่ยเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยอาจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาได้ ทีนี้บางคนถามว่า ถ้าประจานนะครับถ้าลักษณะของการเจ้าหนี้โพสต์ประจานผมบอกเลยว่าเข้าข่ายแน่ๆ แต่บางคนเกิดคำถามว่าแล้วถ้าแค่โพสต์ทวงหนี้ล่ะ ไม่ได้ตั้งใจประจาน นะครับแต่ก็ จะเข้าข่ายเป็นความผิดไหมนะครับเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับแม้เจ้าหนี้เนี่ยจะโพสต์ในลักษณะของไม่ใช่การประจานนะครับ แต่เป็นลักษณะของการทวงหนี้นะครับ ก็เคยมีการตัดสินมาแล้วว่าเป็นความผิดทางอาญานะครับเนื่องจากศาลวางหลักไว้ว่านะครับ การที่เจ้าหนี้เนี่ยจะทวงหนี้นะครับก็สามารถที่จะ หนึ่งมีหนังสือบอกกล่าวทวงถามหรือใช้วิธีการ ฟ้องศาลได้นะครับ เขาไม่ได้ ให้สิทธิ์ในการที่จะมาโพสต์ทวงหนี้ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์เพื่อให้บุคคลอื่นทั่วไปเนี่ยทราบว่าบุคคลนี้เป็นหนี้คุณแล้วไม่จ่าย นะครับ อันนี้คือความผิดอันแรกก็คือหมิ่นประมาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตั้งสาธารณะยิ่งการโพสต์แล้วตั้งเป็นสาธารณะเนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ดังนั้นเนี่ยการโพสต์ทวงหนี้หรือการโพสต์ประจานลูกหนี้เนี่ย เสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีอาญา นะครับ ถ้าเบลอหน้าหรือใช้อักษรย่อล่ะ ผิดไหม ประเด็นคืออย่างนี้ครับความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับความผิดฐานหมิ่นประมาท จะผิดก็ต่อเมื่อ บุคคลที่3รู้ว่าข้อความนั้นหมายถึงใคร ดังนั้นเนี่ยแม้จะเบลอหน้าหรือใช้อักษรย่อแต่ถ้าบุคคลที่3หรือประชาชนเนี่ยอ่านข้อความแล้ว หรือเห็นข้อความนั้นแล้วประกอบกับรูปภาพแล้วเข้าใจได้ว่าเป็นบุคคลใด ที่พูดถึงเนี่ย ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดได้นะครับ